สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ช่องนิยายเสียง by พรรณพสา นำเสนอนิยายเรื่องใหม่ หากมีข้อผิดพลาดประการใด แนะนำได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป เชิญรับฟังนิยายเรื่อง คนหัวใจเถื่อนตอนที่1เดินทางไกล น้ำอบ เธอตัดสินใจถูกหรือผิดกันแน่นะ ที่เลือกเดินทางด้วยรถทัวร์กรุงเทพนครศรีธรรมราช นี่เป็นการเดินทางไกลครั้งแรกคนเดียว ที่ใช้บริการรถทัวร์โดยสาร ถ้าขับรถไปเองคงจะสะดวกกว่านี้ แต่เมื่อเทียบราคารถทัวร์กับราคาน้ำมันที่เธอต้องขับไปเองแล้ว เธอเลือกใช้รถทัวร์ดีกว่า อีกอย่างรถคันเก่งของเธอหญิงสาวก็ไม่แน่ใจ ว่ามันจะวิ่งถึงนครศรีธรรมราชไหม นางสาวกัญญาวีสุนทรธรรม หรือน้ำอบ เธอเป็นลูกสาวคนที่สองของนายสนธิและนางกาญจนาสุนทรธรรม พ่อและแม่เธอติดธุระไปบ้านพี่สาวที่ภาคเหนือ เนื่องจากพี่สาวกำลังจะคลอดลูก พี่เขยรับราชการทหารต้องไปทำงานต่างจังหวัด ญาติทางพี่เขยไม่มีใครสะดวกที่จะมาดูแลพี่สาวเธอเลย พ่อกับแม่เลยต้องขึ้นเหนือไปอยู่กับพี่สาว ช่วงที่เตรียมคลอด อาจต้องอยู่จนกว่าพี่สาวเธอจะแข็งแรงดี ส่วนน้องคนสุดท้องต้องเรียนหนังสือ ธงชัยสุนทรธรรมหรือน้ำปรุง น้องชายคนเล็ก กำลังเรียนมหาวิทยาลัยปี 4 เทอมแรก ต้องเป็นคนเฝ้าบ้าน โชคดีที่เขาสามารถดูแลตัวเองได้ น้ำปรุงไม่ใช่คนเกเร เขาเรียนวิศวะ ส่วนพี่สาวคนโตรับราชการอยู่ที่สถานีอนามัยที่จังหวัดน่าน พี่กัลยาหรือพี่น้ำหอม อายุมากกว่าเธอ5 ปี พี่น้ำหอม 29 ตัวเธอเอง 24 น้องชายเธอ 22 ปี มีกัน3คนพี่น้องที่รักกันมาก แต่พี่กัลยากับธงชัยเป็นลูกรักของพ่อและแม่ กัญญาวีหรือน้ำอบ หน้าตาคมเข้มแต่ผิวขาว ขาวอมชมพู เพื่อนๆชอบผิวของเธอมาก ส่วนมากเพื่อนๆจะขาวเหลือง จมูกโด่งคิ้วดกดำไม่เคยกันคิ้ว ปล่อยธรรมชาติ ฟันเรียงสวย เวลายิ้มเธอจะกลายเป็นคนที่สวยมาก เสียแต่ว่าไม่ชอบยิ้ม ไม่ชอบแต่งหน้า แต่งตัวสบายๆ ชอบใส่ผ้าถุงเป็นชีวิตจิตใจ จิตใจดีบางทีก็ดีจนเกินไป เรียบง่ายไม่ชอบยุ่งกับใครไม่ชอบมีเรื่อง ถ้าหากเกิดเรื่องขึ้นมาเธอเลือกที่จะเลี่ยงไม่ชอบการปะทะ ชีวิตเรียบง่ายมาโดยตลอด อาจเป็นเพราะว่าเป็นลูกคนกลางหญิงสาวมีความรู้สึกว่าพ่อกับแม่รักเธอน้อยกว่าพี่สาวและน้องชาย เชื่อว่าทุกบ้านโดยส่วนมาก คนที่เป็นลูกคนกลางจะไม่ค่อยได้รับความสนใจจากพ่อและแม่ แต่เธอก็ยอมรับมันได้ ทำตัวเงียบๆของเธอไป สมัยเด็กพ่อกับแม่ซื้อของให้พี่สาวกับน้องชายแต่บางครั้งลืมซื้อให้เธอถือเป็นเรื่องปกติ เพราะเธอเงียบไม่เรียกร้อง น้ำอบไม่เคยหวังอะไรเต็มร้อย เอาแค่50ให้ได้ก็พอ หญิงสาวกลายเป็นคนขี้เกรงใจชอบอยู่เงียบๆมากกว่าตั้งใจเรียน ผลการเรียนดีมาก น้ำอบชอบทำขนมและกับข้าว เพราะมันทำให้เธอไม่ต้องคิดอะไรมาก ถึงพ่อกับแม่จะไม่ค่อยสนใจแต่เธอก็ไม่ได้น้อยใจอะไร ตั้งใจเรียนเรียนจบก็ทำงานใช้ชีวิตธรรมดา เรียบง่ายของเธอไปเรื่อยๆสาเหตุที่เธอต้องเดินทางกระทันหันเพราะย่าของเธออยู่ที่นครศรีธรรมราชลื่นล้มในห้องน้ำ เข้าโรงพยาบาล อาการพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ช่วงที่ออกจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านต้องลำบากแน่ๆเพราะคนแก่อยู่บ้านกันแค่2 คน พ่อแม่พี่สาวเธอเคยขอร้องให้น้ำอบลงไปช่วยดูแลย่ากับปู่ที่นครศรีธรรมราช โชคดีที่เธอเพิ่งลาออกจากงานประจำพักผ่อนอยู่บ้านได้ยังไม่ถึง2 สัปดาห์ ก็ต้องได้เดินทางไกล ญาติของพ่อก็แทบไม่มีเลยลุงคนโตอยู่เมืองนอกป้าคนที่2อยู่ใต้สุด ที่นราธิวาส แต่ไม่มีใครว่างพอที่จะไปดูแลย่าได้ ทุกคนลงความเห็นว่าน้ำอบเหมาะสมที่สุด กัญญวีว่างงานเธอกำลังมองหางานใหม่แต่อยากอยู่ต่างจังหวัดมากกว่าเธอเป็นคนกรุงเทพแต่ไม่ชอบกรุงเทพเลยมันวุ่นวายน่าดู ครอบครัวเธอคุยกันว่า อยากจะหาที่ดินสักผืนที่ต่างจังหวัดปลูกบ้าน ทุกคนตกลงกันว่าจะขายบ้านที่กรุงเทพและอพยพไปอยู่ต่างจังหวัดด้วยกันทั้งหมด แต่ยังไม่ทันได้หาย่าก็มาล้มเจ็บซะก่อน นี่คือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงต้องเดินทางไปนครศรีธรรมราชคนเดียว ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอเดินทางแบบนี้ หญิงสาวชอบไปไหนมาไหนคนเดียวเธอไม่ชอบไปเป็นหมู่คณะหลายคนมันน่ารำคาญ รอเธอรอฉันไม่คล่องตัวเลยสู้ไปคนเดียวดีกว่า หญิงสาวคิดไว้แล้วว่าพ่อกับแม่คงต้องไปอยู่กับพี่สาวนานแน่ๆ หรือไม่แน่อาจดูที่ทางที่จังหวัดน่านเลย ช่างเถอะ จะยังไงก็แล้วแต่พ่อกับแม่ละกัน บ้านเธอกับสถานีขนส่งสายใต้ห่างไกลกันพอสมควร น้ำอบใช้บริการรถแท็กซี่ โชคดีที่วันนี้คนไม่เยอะ อาจเป็นเพราะว่าไม่ใช่หน้าเทศกาล น้ำอบใส่เสื้อยีนแขนยาว กางเกงยีนขายาว รองเท้าผ้าใบ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่หนึ่งใบ เป้ใส่เสื้อผ้าและของจิปาถะอีกหนึ่งใบ คนที่เคยอิสระในการเดินทางใช้รถส่วนตัวเป็นหลัก พอมาใช้รถโดยสาร และเป็นระยะทางยาวไกลแบบนี้ทำให้อึดอัดพอสมควร แต่จะทำยังไงได้ คิดไปก็เท่านั้น ปวดหัวเปล่าๆ สู้ไม่คิดดีกว่า ที่สำคัญไม่ใช่ว่าเพราะเธอตกงาน และเหมาะสมมากกว่าคนอื่นที่ต้องไปดูแลย่า มีอีกสาเหตุคือน้ำอบเพิ่งจับได้ว่าเพื่อนชายที่คบหาดูใจกันมาตั้ง2 ปี แอบไปจีบเด็กรุ่นน้องที่ทำงานด้วยกัน แต่ก็นั่นแหละ เธอเพิ่งจะเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กับเขา ไม่ยากที่จะถอยออกมา เธอยังไม่ได้รักเขา แค่ชอบถอยออกมาโดยอีกฝ่ายไม่รู้ตัว แต่เธอมีหลักฐานครบทุกอย่าง สามารถที่จะใช้อ้างได้ว่าเขาผิด เขาไปมีผู้หญิงอื่น ไว้ถึงบ้านย่าก่อนละกัน ค่อยโทรบอกเลิกเขา นานหลายปีมากแล้วที่น้ำอบไม่ได้ใช้บริการรถทัวร์ สมัยเป็นเด็ก พ่อกับแม่เคยพาลงไปบ้านย่าบ่อย แต่พอโตมาหน่อย พ่อกับแม่แก่แล้ว ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่ากับตอนที่เป็นหนุ่มสาว หลังๆ พ่อกับแม่ก็ใช้บริการของเครื่องบิน เร็ว นั่งไม่นานแป๊บเดียวก็ถึง พ่อกับแม่ สั่งนักสั่งหนาห้ามขับรถไปเอง ให้ไปรถทัวร์ ช่างเถอะ ยังไงก็ได้ ถึงเหมือนกัน ดีเหมือนกัน มันอาจดีกว่าที่คิดไว้ก็ได้ และดีที่สุดคือ เงินในกระเป๋าไม่ไหลออกมาก กว่าที่น้ำอบจะฝ่าฟันรถติดมาถึงสถานีขนส่งสายใต้ ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน วันนี้รถติดมากๆ พอลงจากแท็กซี่ได้ หญิงสาวรีบไปยังสถานที่จอดรถ อีก10 นาทียังพอมีเวลา เธอลากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ พนักงานประจำรถ รับไปจัดเก็บให้ น้ำอบรีบขึ้นรถที่นั่งของเธอ อยู่ระหว่างตอนกลางของรถ ภายในรถผู้โดยสารนั่งกันเกือบเต็มแล้ว น่าจะเหลืออีกไม่กี่คนก็จะได้เวลารถออก หญิงสาวเดินหาเลขที่นั่งของตัวเอง การเดินทางของเธอได้เริ่มขึ้นแล้วอีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายไปนาน